และนี่คือการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตซอล นักเรียนนักศึกษาในรอบชิงชนะเลิศ ประจำจังหวัดนครราชสีมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ โดยอัสสัมชัญนครราชสีมาจะอยู่ในชุดสีเขียวและทีมพิมายอยู่ในชุดสีแดง นักกีฬาทั้งสองทีมทำความเคารพประธานการจัดการแข่งขันในวันนี้นะครับ อัสสัมชัญนครราชสีมาถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับ เป็นทีมเหย้าส่วนพิมายนั้นถือว่าเป็นทีมเยือนครับ ทำการเสี่ยงแดนนะครับว่าใครจะอยู่แดนไหนบุกแดนไหนนะครับของอัสสัมชัญได้เตะมุมครับสำหรับทางพิมายส่งให้กับหมายเลขสิบพยายามที่จะยิงลูกนี้ครับลูกยัง ปิ้นออกไปนะครับปิ้นออกไปได้ให้กับหมายเลขห้านะครับหมายเลขห้ามาที่หมายเลขสองหมายเลขสองไปที่หมายเลขแปดหมายเลขแปดขยับลูกนี้นิดนึง ยังขยับยังคืนบอลอยู่นะครับมาที่หมายเลขห้าไปหมายเลขสองครับหมายเลขสองสะดุดนิดนึงครับแต่ก็ยังคืนให้กับหมายเลขห้าได้ อัสสัมชัญพยายามทำเกมลุกขึ้นมาด้านหน้านะครับแต่ก็ยังไม่สามารถเข้าไปเจาะประตูของทางด้านพิมายได้ มาที่หมายเลขสองกลับมาที่หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง หมายเลขแปดครับส่งบอลหนีไปด้านข้างลูกนี้ยังไม่ออกนะครับอัสสัมชัญถูกบล็อกของผู้เล่นพิมายครับอัสสัมชัญได้เล่นอีกครั้งนึงโหม่งลูกนี้ครับเข้ากลางนะครับแล้วก็ ไปทางด้านซ้าย กลับมาทางด้าน ปีกขวาครับแล้วก็มาที่หมายเลขหกครับขยับลูกนี้พลิกลูกนี้มาให้กับหมายเลขห้าหมายเลขห้าทำท่าจะยิงแต่ไม่ยิงครับให้หมายเลขเจ็ดกลับมาที่หมายเลขห้าครับอัสสัมชัญและไปถึงหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งขยับลูกนี้ ยังทำอะไรไม่ได้ครับไม่สามารถที่จะแหวกเข้าไปได้ แล้วก็ผ่านบอลกันไปเรื่อยๆนะครับ และหมายเลขแปดลูกนี้ยิงครับโอ้โห ทั้ง ลูกนี้ทางพิมายครับยิงไปชนเสานะครับเป็นความผิดพลาดของทางด้านอัสสัมชัญนะครับที่ ชนเสานะครับ แต่ลูกนี้กรรมการนครราชสีมา อัสสัมชัญ ลำเลียงลูกขึ้นมาใหม่นะครับหมายเลขเจ็ดครับ ไปที่หมายเลขแปดหมายเลขแปดขยับยิงครับลูกนี้มาให้แต่ไม่ผ่านหมายเลขสิบเอ็ดของทางด้านพิมาย หมายเลขเจ็ดดึงบอล อัสสัมชัญลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่นะครับ ลูกนี้ยิงแต่ไม่ผ่านผู้รักษาประตูของทางด้านพิมาย พิมายหยอดลูกนี้ไปให้หมายเลขสิบแล้วก็ เล่นเร็วนะครับเขี่ยลูกนี้เข้าประตูไปง่ายๆนะครับ หมายเลขแปดอัสสัมชัญยิงลูกนี้นะครับผู้รักษาประตูปัดออกมายิงยัดเข้าไปอีกทีนึงโอ้โหไม่มีผู้คนซ้ำนะครับลูกนี้ทาง พี่ไม้ตัดบอลมาได้แล้วก็เขี่ยลูกนี้ออกไปครับ เกือบครับเกือบเหมือนกันนะครับสำหรับอัสสัมชัญเกือบ อัสสัมชัญขึ้นมาครับเหลือหมายเลขแปดเลขแปด ดึงบอลออกมาแล้วให้กับหมายเลขหนึ่งยิงลูกนี้ครับโอ้โหพยายามจะเขี่ย พยายามจะเขี่ยนะครับ ครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดในครึ่งเวลาหลังนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเปิดเครื่องรับชมนะครับ อัสสัมชัญนครราชสีมาอยู่ในชุดสีเขียวส่วนพิมายนั้นอยู่ในชุดสีแดงครับ กับอัสสัมชัญก็พยายามที่จะลุกขึ้นมาบ้างครับหลังจากที่แก้เกมมาในครึ่งแรก บอลอยู่ที่หมายเลขห้าบอลลูกนี้ยัง ทางพี่หมายตัดสินใจตัดลูกนี้ออกข้างไปนะครับอัสสัมชัญจะได้เป็นฝ่ายลุก ขึ้นมายังแดนของโดยหมายเลขห้ามาที่หมายเลขแปดครับหมายเลขแปดทำไงครับยึกยักยึกยักแล้วก็ไปที่หมายเลขห้าเขี่ยลูกนี้เบาๆครับเป็นไงครับลูกอยู่ไหนโอ้โหลูกปิ้นออกมานะครับหลังจากถูกทิ้งกันอยู่หน้าประตูครับสนามโดยหมายเลขแปดลำเลียงบอลขึ้นมาแล้วก็ยิงไกลลูกนี้ เป็นพี่ไม้เป็นฝ่ายบุกขึ้นมาบ้างครับ ทำไงครับมาให้กับ ยังไม่มีสัญญาณใดๆนะครับ ยังไม่มีสัญญาณใดๆกรรมการเป่าให้กับอัสสัมชัญได้เล่นครับหมายเลขเจ็ดให้กับหมายเลขแปดครับลำเลียงลูกขึ้นมาอัสสัมชัญจะทำยังไงครับลูกนี้ไปที่หมายเลขห้านะครับปล่อยบอลออกไปเขี่ยเบาๆให้กับหมายเลขแปดยิงลูกนี้ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของพี่ไม้แต่อัสสัมชัญก็ตัดบอลมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นฝ่ายลุกต่ออีกครั้งหนึ่ง หมายเลขห้าครับหาเพื่อนอยู่ด้านในไม่ได้ครับให้หมายเลขห้าหมายเลขห้าเขี่ยลูกนี้โอ้โห ทางด้านพี่ไม้เป็นฝ่ายบุกบ้างครับหมายเลขสิบยิงยัดเข้าไปลูกนี้ครับ แต่ยังไม่ผ่านบล็อกของอัสสัมชัญ พยายามคลึงลูกกับหมายเลขหกหมายเลขหกยิงลูกนี้ยังไม่ผ่านมือของผู้รักษาประตูของพี่ไม้ครับวันนี้รู้สึกว่า เหนียวจริงๆนะครับพยายามยิงหลายครั้งครับหมายเลขแปดทำไงครับลูกนี้คลึงบอลแล้วก็ให้กับหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งเคลียร์ให้กับ มาถึงหมายเลข หกนะครับขึ้นกลับไปให้หมายเลขหนึ่ง บอลอยู่ที่หมายเลขหกของอัสสัมชัญครับไปที่หมายเลขแปดของอัสสัมชัญหมายเลขหนึ่งครับทำไงครับขยับเข้าไปด้านใน หมายเลขแปดคลึงบอลลูกนี้ส่งให้กับหมายเลขห้าไปที่หมายเลขหนึ่งครับทำไงครับ ยังทำอะไรไม่ได้ครับออกมาด้านนอกตั้งเซตกันใหม่แล้วก็หยอดไปที่หมายเลขแปดลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ครับมาที่หมายเลขห้าให้กับหมายเลขคลึงบอลอยู่แล้วก็คืนมาที่หมายเลขห้า ไปที่หมายเลขแปดครับหมายเลขแปดมองแล้วเข้ากลางปรากฏว่าทางพี่ไม้ดักทางเอาไว้ได้นะครับ ชัน ไปที่หมายเลขแปดของอัสสัมชัญครับหมายเลขแปดทำไงครับยิงลูกนี้ยัดเข้าไปยังติดบล็อกของทางด้าน นะครับลูกนี้ลื่นไปนะครับทำให้พี่ไม้โต้กลับ ลูกนี้ไม่ ทีมไม้วิทยาลูกนี้ ยังยิงไม่ ทีมไม้ยังเป็นฝ่ายเล่นบอลครับอัสสัมชัญตัดบอลได้ครับลูกนี้เลี้ยงจี้ขึ้นไปแล้วก็ยิงลูกนี้ หมายเลขแปดหมายเลขแปดไปที่หมายเลขเจ็ดครับหมาย อัสสัมชัญ อัสสัมชัญขึ้นนำไปที่หนึ่งลูกนะครับ สกอร์รวมเป็นสามต่อสองนะครับ ยิงเข้าไปเช่นเดียวกันครับ โดยหมายเลขห้า อัสสัมชัญขึ้นนำไปอีกครั้งหนึ่ง ที่ใหม่ครับ ไปติดหัวเข่าของผู้รักษาประตู นะครับ ลูกนี้อัสสัมชัญเซฟได้เช่นเดียวกันครับโดยผู้รักษาประตูหมายเลขสิบสอง ยิงลูก ผู้รักษาประตู ยิงเอาทางเลยนะครับลูกนี้ ผู้รักษาประตูอัสสัมชัญนั้นเซฟไป ไปจะเป็นการยิง ยิงลูกนี้ติด ยิงลูกนี้เข้า อัสสัมชัญขึ้นมา